สวัสดีค่ะเกาะมายอร์กาที่ประเทศสเปนค่ะ วันนี้แนนจะพาขึ้นเขานะคะทุกคนหมู่บ้านที่มีชื่อว่า valldemossa ค่ะ ไม่รู้แนนอ่านออกเสียงถูกไหมนะคะ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นค่ะทุกคนตั้งอยู่บนภูเขาเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่ง destination ที่นักท่องเที่ยวต้องมาค่ะ ตอนที่แนนมาถึงก็ยังโชคดีค่ะ ที่จอดรถมีคนออกพอดีก็เลยได้เสียบเข้าค่ะ ที่ไม่กว้างนะคะ ถ้าเป็นช่วงแบบว่า high season รถคงจะติดน่าดูค่ะทุกคนตลอดทางขึ้นมาก็คงจะจอดข้างทางเหมือนแถวบ้านเราอะค่ะ วันนี้เราไป2ที่มาแล้วค่ะ ที่ตรงนี้ก็คือที่ที่3เราจะมาทานเที่ยงที่นี่ค่ะ เดินมุ่งหน้าไปที่ร้านอาหารก่อนเลยนะคะทุกคนแรกในหัวก็คืออาหารสิ่งที่2ตามมาก็คือห้องน้ำค่ะ
สิ่ง
ตอนแรกที่ตั้งใจมาคิดว่าจะมาทานทาปัสค่ะทุกคน แต่พอมาถึงอุ๊ยเขาไม่ได้เสิร์ฟทาปัสค่ะ เขาจะเป็นอาหารพื้นเมือง main หลักของที่นี่แนนคิดว่าน่าจะเป็นเครื่องดื่มนะคะ เขาน่าจะขายเครื่องดื่มซะมากกว่า เพราะว่าเป็นแบบ list ยาวเป็นแผ่นเลยค่ะ อาหารของเขาก็จะเป็นขนมปังค่ะ
Crunchy.
ใส่หน้าที่เราสั่งแนนสั่งหน้าผักค่ะ กรอบๆประมาณพิซซ่าแต่ไม่ใช่เครื่องพิซซ่าค่ะทุกคน ราคาคือแพงเอาการเลยนะ ขนม กับข้าวอาหารท้องถิ่นที่นี่
ทาน
เสร็จเราก็เดินชมเมืองชมหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ จะเป็นทางขึ้นขึ้นลงลงค่ะทุกคน เพราะว่าเขาอยู่บนเขาค่ะ อากาศเย็นนะคะ ตอนนี้ 14 องศาค่ะ แต่เวลาแดดออกก็อุ่นค่ะ เดินมาถึงโบสถ์แล้วค่ะทุกคน เข้ามาข้างใน แนนเข้ามาแป๊บเดียวค่ะ เพราะว่ามันเย็นมากๆเลยค่ะ ทนความหนาวเย็นไม่ไหวออกมารอข้างนอกดูค่ะทุกคนต้นส้มด้านล่างๆเขาก็คงจะเก็บกันไปแล้วค่ะส่วนมากจะอยู่ด้านบน
ส้ม ข้างล่างคือเขาคงเด็ดไปแล้วค่ะ โอ้ ยนี่คือหน้าโบสถ์ใช่
หน้านี้เป็นหน้าส้มค่ะแนนซื้อมาจากซูเปอร์นะที่เขาให้กดเองหวานหวานค่ะทุกถ้าซื้อมาแบบขวดที่เขากดไว้แล้วแนนก็คงไม่เชื่อค่ะว่าเป็น
อุ๊ยส้ม อือฮึ
น้ำส้มเพียวๆบ่ายๆคนเริ่มมาเยอะค่ะ แต่ก็ไม่เยอะนะคะ ดูความหนาวเย็นอย่าเยือกความเงียบ ใบไม้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ ยังไม่ฤดูใบไม้ผลิเลยมั้งเนี่ย เป็นหมู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะคะ แนนเดินไม่รอบค่ะ เพราะว่าพวกแนนจอดรถไว้จ่ายค่าจอดรถไว้ชั่วโมงครึ่งค่ะ ใกล้จะหมดเวลาจอดแล้ว ก็จะเหมือนสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไปค่ะ จะมีร้านขายของฝาก ร้านขายอาหารค่ะ ข้างทางแบบนี้เหมือนทั่วๆไป บรรยากาศกำลังดีเลยนะคะ บ่ายแก่ๆ ถ้ามากับกลุ่มเพื่อนค่ะ 2-3 คนมานั่งจิบไปคุยกันไป ได้อารมณ์ได้ฟีลมากเลย ได้เวลากลับแล้วค่ะ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ